ครูนครกล่าวเสริมนะครับ
ของครูก็ไม่ได้เสียง
ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพูด ต้นไม้
พวกเราเงี่ยหูฟังครูนะครับนี่คือเสียงจริง
เอาแง่หูแง่หูฟังแล้วนะ
ครับขอเชิญครูนครถนอมทรัพย์ครับ
เสียงจะเบาหน่อย
เขาเริ่มเสียงมันกังวาน
นะ
เชิญครูครับ
เออคือคำว่าลูกทุ่งเนี่ย มันมีมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คำว่าลูกทุ่งนะ
ครับ
ในภาพยนตร์เรื่อง ลูกชาวนา แล้วก็มีเพลงแล้วก็เพลงดังด้วยนะ ถัดมาปีแปดสองมีหนังเรื่องลูกทุ่ง นะพระองค์เจ้าภาณุพันธ์เป็นผู้ ในการสร้าง ก็ผ่านมาในหนังในหนังเรื่องนี้มีเพลงขับกระบือต้อนกระบือมีอะไรต่ออะไรก็บรรยากาศลูกทุ่งนะ แล้วถัดมาอีกปีหนึ่ง คือปีแปดสาม มีหนังเรื่อง แหลกกับ นะ ซึ่งครูพานบูลเป็นผู้ เขียนเพลงเรื่องของไม้เมืองเดิมนะ มีเพลงเคียงเรียม มีเพลง ฝันของเรียม ไอ้เพลงเคียงเรียมเนี่ยบรรยากาศถ้าเราจะมาเทียบกับเพลง มนต์รักลูกทุ่งนี่ไม่ต่างกันเลยนะเพราะในเนื้อเพลงบรรยายถึง เลียบฝั่งคลองน้องละมอป่าไม้บรรยายกับความเป็นลูกทุ่งอะไรต่ออะไรแล้วก็นึกถึงสาวอะไรต่ออะไรนะแล้วเป็นเพลงที่ได้ยิน แล้วมีการบันทึกสืบสานต่อเนื่องมาแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังร้องกันมาหลายเวอร์ชันนะเป็นเพลงที่พูดถึงและรู้จัก ส่วนเพลงเจ้าสาวชาวไร่เราไม่พูดถึงเพราะจับต้องไม่ได้เลยจนเดี๋ยวนี้ยังจับต้องไม่ได้นอกจากรุ่งศรียามาร้องใหม่ทีหลังนี่ซึ่งก็ไม่ใช่แล้วอันนั้นอันนั้นที่เราเรา ได้ถูกกำหนดจำได้จำได้ว่าวันที่เราไปเสวนากันที่ศูนย์วัฒนธรรมน่ะมีหมอทุนพิษมีนวรัตน์ เป็นพวกไปด้วยเปล่าก็ไม่รู้นะแล้วก็มีครูนะ พี่ใหญ่นภายน เพื่อจะหา การลงตัวว่า เพลงอะไรเป็นเพลงแรกที่เป็นเพลงลูกทุ่งของไทย นะ ก็พี่ใหญ่แกก็เสนอว่าครูเหม สร้างคณะละครวิทยุเล่นละครวิทยุเรื่องเจ้าสาวชาวไร่ ทางสถานีวิทยุ เจ็ด พี เจ ตอนนั้นกรมประชาพัฒนาการยังไม่เกิดนะโดยที่พี่คำ เป็นพระเอกเมื่ออายุสิบแปดปีพี่คำร้องเพลงเจ้าสาวชาวไร่การร้องเพลงออกอากาศทางวิทยุมันออกคนเดียวแล้วมันก็หายไปเลยไม่มีการบันทึกเพราะยุคนั้นไม่มีเทปนะเพราะงั้นการอ้างอิงเอาเพลงเนี้ย ครูนะมันมีความรู้สึกคาใจว่าไม่ใช่มานานแล้วแต่ว่า วัฒนธรรมของไทยเราเนี่ย เด็กมีหน้าที่เคารพผู้ใหญ่ ผู้รุ่นพี่เขาบอกอย่างนั้นเขาบอกเขาได้เล่นละครเรื่องนี้ด้วยพี่ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ก็เป็นนักเขียนสารคดีก็เป็นนักพูดแล้วก็เป็นก็มีเจตนาดีในการที่จะ ให้ข้อมูลนะนะแต่ว่าไอเราน่ะเป็นนักเล่นเพลงเก่าเรามีแผ่นเสียงเราจดหมดเลยเรามีแผ่นเสียงที่มีคำว่าลูกทุ่งมาก่อนปีแปดสิบด้วยนะก็ก็อยู่อยู่ในใจไม่กล้าพูดเพราะถ้าพูดเนี่ยแสดงว่าเราไม่เคารพพี่ ก็ต้องเงียบนะแต่มันอยู่ในใจว่าไม่ใช่นะ <laughs> มันอยู่อย่างนี้มาตลอดนะอันนี้เป็นเป็นมารยาทวัฒนธรรมของคนไทยเราเป็นอย่างนั้น จนกระทั่งวันเวลาผ่านมาก็มีคำว่าลูกทุ่งมาเนี่ยนะ ยังไม่มีคำว่าลูกทุ่งหรอกยังไม่ได้พูดกันเกลอ จนกระทั่งหนังเรื่อง เพลงลูกทุ่งคือ Your Cheating Heart เนี่ยนะมาหนังเรื่องนี้ฉายที่โรงหนังคิงวังบุรพาฉายสามเดือนยังไม่เห็นหนังเรื่องไหนมันฉายยาวขนาดนี้เลยใจคนแน่นทะลักโรงเลย
เพลง หนังฝรั่งนะหนังฝรั่ง
นะ หนังฝรั่งนะ
ประวัติประวัติแฮงค์วิลเลียม
ประวัติแฮงค์วิลเลียมนะ พอหนังเรื่องนี้ออกมาปั๊บเนี่ยอาจารย์